Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านหนองยางไคลพาเพื่อนๆไปรู้จักกับชุมชนไม้แกะสลัก ทาหนองยางไคลว่ามีประวัติศาสตร์อย่างไร และมีสถานที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย
หมู่บ้านทาหนองยางไคล ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน โดยสภาพแวดล้อมของชุมชนนั้น ล้อมรอบไปด้วยภูเขาและแม่น้ำ จึงเหมาะแก่การทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์
ประวัติศาสตร์หมู่บ้านทาหนองยางไคล ในอดีตได้เล่าว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้เดินทางมาพักรักษาตัวอยู่ใกล้บริเวณหนองน้ำ จึงถูกเรียกว่าหนองยางไข้และเพี้ยนเป็นหนองยางไคล ต่อมาชาวบ้านใกล้เคียงได้เข้ามาถางป่าและสร้างบ้านเรือน ทำให้ชุมชนเกิดการขยายตัวและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับสถานที่แรกที่ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวัดทาหนองยางไคลไปกันเลย
วัดทาหนองยางไคลก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วัดที่เก่าแก่อยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนาน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ซึ่งภายในวัดมีหอธรรมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน อุโบสถวิหารพระธาตุเจดีย์ไม้สักทอง สิบสอง ราศี และยังเป็นสถานที่ที่มีประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีปีใหม่เมือง ประเพณีลอยกระทง ประเพณีตานกฐิน และประเพณีตานก๋วยสลาก
สถานที่สองอุทยานการศึกษาวัดทาหนองยางไคลจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
อุทยานการศึกษาวัดทาหนองยางไคล สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนในอดีต โดยมีสิ่งของเครื่องใช้ที่ชาวบ้านนำมาบริจาคให้กับวัด เช่น เตารีด สิ่ว เครื่องปั่นฝ้าย อุปกรณ์ล่าสัตว์ เครื่องหีบน้ำอ้อย เกวียน และท่อนไม้ที่ชาวบ้านแกะสลักเป็นรูปต่างๆ นำมาถวายให้กับวัด
สถานที่ที่สามโรงงานไม้พ่อสงัด แกะสลัก
โรงงานไม้พ่อสงัดแกะสลักก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยคุณพ่อสงัดและคุณแม่พรเพ็ญจินกาศ ซึ่งในอดีตชาวบ้านเริ่มทำการแกะสลักไม้เป็นรูปช้าง และเห็นว่าการแกะสลักไม้สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน จึงหันมาแกะสลักเป็นรูปต่างๆ เพิ่มขึ้น เช่น รูปสัตว์ พระพุทธรูป รูปเหมือน และของตกแต่งบ้านเป็นต้น รวมถึงเป็นแหล่งผลิตสินค้าโอท็อปในชุมชนอีกด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการไปเรียนรู้เรื่องราวของชุมชนบ้านหนองยางไคล แล้วพบกันใหม่ค่ะ วันนี้พวกเราขอสวัสดี และขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย